ในเรื่องของซีรีส์แรกนะคะ
ได้แม่ได้
วันนี้เครื่องปรับอากาศ 12,624 BTU MSY XT13VF นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะความพิเศษของเขานะด้วยแผงดีไซน์ที่ทันสมัยนะคะ ในเรื่องของการใช้งานนะคะ ตัวนี้รวมถึงนะคะในการส่งลมแรงนะคะ ไกลสูงสุดนะถึง 12 เมตรเลยทีเดียว มาพร้อมเลยในเรื่องของระบบนะคะ ในการทำความเย็นต่างๆเนาะ
ไป 27,500 บาทครับ
เครื่องปรับอากาศ MSY GT 09 VF 9,554 BTU 1 รายการ
มาตรฐานนะฮะ3x3 นะฮะห้องแบบง่ายๆสบายๆนะฮะบอกเลยว่าดีมากนะฮะรวมถึง PM 2.5 ฟิลเตอร์แผ่นฟอกแบบประจุไฟ่ฟ้ามีมาให้อันนี้ดีอยู่แล้วนะฮะแล้วก็6ทิศทางนะพี่มินครับช่อง1
ใช
600 หรือ 21,600 บาทเท่านั้น
ขนาดต่างๆ วันนี้ก็เลยจัดมาเลยกับ MSY JW 18 VF 17,742 BTU Inverter จากแบรนด์ Mitsubishi ที่บ้านมีคนสูบบุหรี่หรือว่าฝุ่นละอองเยอะ
ต่างจังหวัดหน่อยฝุ่นหน่อยได้ไหม
หรือว่าจะมีเรื่องมลพิษอย่าง PM เยอะเราจะแนะนำเป็นรุ่นนี้เลย จะได้ช่วยในเรื่องของความสะอาดบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นในการหายใจนั่นเองค่ะ
33,000 บาทเท่านั้น
MSY AW 13 VF 12,966 BTU เนาะมีแก้ปัญหาได้เลย
ก็ตอบโจทย์
และอีกหนึ่งอย่างเห็นตรงมุมนั้น
อะไร 3D อะไร 3D ฮะ
คืออะไรเอ่ยยังไงยังไงแอบติดกล้องวงจรปิดหรือเปล่า
บอกเลยตัวนี้เจ๋งมากพี่มินไปกับผมเลยมันเป็น 3D Move Eye Sensor ตรวจจับอัจฉริยะนะครับรับรู้ด้วยอุณหภูมิง่ายๆสบายๆ
พิเศษเหลือเพียง 37,000 บาทเท่านั้น 3D 3 ประตูของเรานั่นเอง MRCGX 51ES วันนี้กระจกดำนั่นเองค่ะ 15.9 คิวจากแบรนด์ Mitsubishi
นี่นะครับ
บางทีซื้อมาเยอะๆหลายกิโลไว้ตู้เย็นข้างบนเนี่ยก็ต้องเอื้อม อยากได้ช่องแบบนี้มากมานานแล้วเนี่ยจะได้ใส่ไว้ได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะ แช่ไปเลยเดี๋ยวชั้นนี้แช่เนื้อสัตว์ชั้นนี้นี่เดี๋ยวขอทำนี่ทำน้ำแข็งได้ด้วยอัตโนมัตินะทุกท่าน รวมถึงเดี๋ยวช่องนี้เนี่ยว่าจะเก็บผักผลไม้เพราะว่าเขามีวิตามินซีให้แสงภายในเป็นแสงสีส้ม
พิเศษวันนี้ครับคุณแม่
ว้าว
28,900 บาท 7.3 คิวพี่มินครับเดี๋ยวมาชม
ขอชมภายในกันนิดหนึ่งว้าว
รูปร่างหน้าตาก่อน MRFV 22H
น่ารักมากเนื้อสัตว์ผักผลไม้แช่สบายเลย ด้านล่างก็มีการแบ่งแยกช่องมาด้วยเช่นเดียวกันเนาะจะได้เก็บกันได้หลากหลายนิดนึงแผงไข่นี่พลาดไม่ได้รุ่นนี้ก็ให้มาด้วยเช่นเดียวกันเหลือเพียง
สบาย
7,690 บาทเท่านั้นค่ะ
จัดไป
กระจกดำสวยๆ MRFX 38 ES จากแบรนด์ Mitsubishi ในการทำงานในเรื่องของการตรวจจับอุณหภูมิ แล้วก็มี Neuro Freeze System
ครับ
Microchip ที่เขาใส่มาสุดอัจฉริยะในการควบคุมเลยนะ รวมถึงนะคะระบบอย่าง Vitamin Factory
16,190 บาท
MRFS 45 ES นะคะมิตซูจัดมาเลย
เหมือนตัวเล็กๆของเขาแต่ตัวนี้เป็นไงใหญ่ขึ้น
เนื้อสัตว์เนาะ ใหญ่ขึ้น
เก็บได้ง่ายขึ้น
แล้วก็ช่องวิตามินข้างล่างก็มีมาเช่นเดียวกันเรื่องของผักผลไม้ ระบบภายในอย่าง Blue Catalyst Deodorizer เรื่องการกำจัดกลิ่นต่างๆ เขาก็มีมาครบ
18,900 บาท